จ้า สาวฮวยบ้านนาเด้อจ้า
สาวหมวยสวัสดีจ้า
มื้อนี้เด้อจ้าพาพี่น้องเฮามากลมันแซงเด้อจ้า จ้ามากลน้ำกันจ้ามาลุ้นน้ำกันเด้อจ้าสิหมานบ่จ้า เริ่มเห็นติ่งมันแล้วเนาะ หักไม้เด้อจ้าพี่น้อง เอาสับหักไม้ออกก่อนเนาะ อ่านมาเนาะ
เราเห็นติ่งมันก็เดี๋ยวมันก็มีเนาะ อืมอิหยังล่ะจุ
ใส่หัวเพิ่น หัวเพิ่นอยู่ไหนพี่
เห็น โอ้เริ่มสับแล้วซั่นจ้ะมันมีติ่ง
ขอ ขอเสียมนะจ้า เอาเสียมเข้าไป
เห็นหัวแล้วนั่นจ้ะ
เสียงเนาะ นี่ นี่เครื่องเดียว
อืม
เริ่มสอดมาติงนะจ้ะ
สับอีกแล้ว
แล้ว โอ้ย
ได้อันละครึ่งแล้วจ้ะ
อะไร
โอ้พอติ่งมันจ้า
อืม
อืม
ขอติงตัวสับขาดเบิดโอ้ติงเพิ่นอยู่นี่
ขาดเบิด
นี่หัวใหญ่อยู่
ตั้งหลายหัวจ้ะ
โอ้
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 โอ้จักหัวน่ะ
สามหัว เป็นแสงเลย อืมเป็นแสงสิเลยเนาะ
อืม ยังเหลืออยู่จ้ะ
เป็นแสงอีหลีเนาะ
อืม
อืม โอ้มันแหละหัวมันยังอันนี้เขาสับอันนี้หอยเขาสับ เสียมกัน
ว้าย สับแล้วจ้ะ
เพิ่นอยู่ตื่นๆเนาะ
อืม
เฮ้ย
เสียดายนี่หัวใหญ่
ขาวเพิ่นว่า จ้ะถือไว้ก่อน จะได้
อืมหัวใหญ่
หัวใหญ่อยู่สับครึ่งนึง
อืม
แหล่เนาะนั่น
เขาก็พอต้นมันแล้วจ้ะ
เขียวเนาะ หมานมาน้องเงานี่
อืมเอาหัวใหญ่จ้ะ
เงาใหญ่แต่ว่า นี่
โอ้ยสับอีกแล้ว
สับแล้ว หมานเนาะมันจะสับ
ก้นเข้าไปมันสับหัวแล้วจ้ะ
สับเจ้าก็เนาะ
โอ้พอหอบติ้งแล้วจ้ะนี่ตั้งสามหัว
ขวดมึงข้างในกันเนาะ เผื่อมันมีหมูเติม สามสี่หัวหน่อย
นี่หัวโอ้ยได้สองหัวจ้ะ
สองหัวหัวใหญ่เติบ ใหญ่จุดแต่ เพิ่นแหล่เนาะ ดินมันบ้านได้แห้งเลยแหละ
สับอีกแล้วจ้ะ
เหงาขึ้นมาพี่เด้อ
เราก็ต้องเบิ่งเนาะจ้ะ เราเบิ่งตามมันเครือมันลง เครือลงหม้องใดมันจะมีหัวหม้องหั้น อันนี้ก็เครือมันแซงนะจ้า ทางอื่นมีบ่น้อเครือมันแซง
ก็สิมีเป็นบางหม้องเด้อจ้า
เด้อมาขุดมันแซงนำกันเด้อจ้า
หากใหม่
เราก็เห็นเครือแล้วเนาะจ้า เราก็บองบองเอา หัวมันแซงนี่มันมักเข้านำต้นไม้ใหญ่เนาะจ้า โอ้ย สับจ้า โอ้ย
มันอยู่ในเงาเพียงหัวนึง
อือ บอกอยู่ในเงา
มันอยู่ในเงาไม้
อือ
เอายาก
ได้จักหัว
ได้สองหัว อยู่ในเงาเพียง
อือ
โอ้
เข้าเงาไม้จ้ะ
หัวมันออก
โอ้ พ่อหัวนั่น
โอ้
อืม พอแล้วจ้า
พอแล้วจ้า
เอาคนตามติ่งมันเนาะ
คนตามเงา
โอ้ หัวใหญ่จ้า
หัวงามหัวนี่
อืม
อืมมันเป็นขี้ตอเนาะ
อืม
โอ้สองหัว
โอ้สองหัวจ้ะ มันยังเป็นขี้ตมอยู่เพราะว่าน้ำมันช่วงหน้าฝนน้ำมันยังบ่เบิด ติ่งมันก็จะมีเป็นประมาณห้าหกหัวหรือสิบหัวเนาะจ้ะถ้ามันนั่นหลาย
สาม ได้สามหัวแล้วจ้า
มีบ่ โอ้ มีหัว
เฮ้ยได้หัวเดียวหัวยังไม่ใหญ่เลย
ต้นใหญ่เลยจ้ะ ติ่งหลายหลาย แต่ว่ามันหั้น
สอบอีก
มีนำหัวจ้ะ สงสัยมันบ่แม่นช่วงมัน ช่วงนี้ยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่จ้ะ ส่วนมากเพิ่นจะก่นช่วง อั่น ที่น้ำมันแห้งกว่านี้เนาะ
ปีใหม่แล้ว
จ้ะ ช่วง อั่น ปีใหม่ขึ้นใหม่
สับอีกแล้วจ้ะใครอยู่สับหน่อยนึง
เครือเด้อจ้ะ ป่านี้ก็จะมีแต่เครือมันแซงไปหมดเลยจ้ะ อ้อมป่านี่ก็มีแต่เครือมันแซงเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหัวดอกจ้ะ มันต้องเป็นช่วงปีใหม่ หัวมันค่อยจะมีจ้ะ เครือมันแซง จ้าไปเบิ่งอีกหม้องใหม่นะจ้ะ
ใช่บอกด้วยจ้า
สายน้ำห้วยธรรมชาติจ้า น้ำใสดีดี ไหลยาวเลยเด้อจ้ะ ยาวเป็นสายห้วยไปจ้ะ มีหัวหนึ่งจ้า หัวยังบ่ใหญ่ปานใด
เปาะ
นี่หัวนะจะเป็นสองหัว
หัวนี่
โอ้ หัวนี่หัวใหญ่จ้า
อืมงามอยู่
หัวขาวงามดีเนาะ มันก็มีหัวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
หัวนี่นะ
แต่หัวมันก็บ่หลาย เห็นนะจ๊ะ
หัวเป็นยังไงเฮ้ยหัวน้อยหัวพอดีงาม
เห็นนะจ้า ผลงานของเรา ก็ได้พอได้ต้มนะจ้า
ได้ต้มหนึ่งพอดีเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้ซ้ำนี้แล้วจ้าฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าสวัสดีจ้า
สาวหมวยสวัสดีจ้า
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะจ้า